หวัดดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า พ้อกันอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้รัฐพามาชมสวนอีกแล้วจ้า มื้อนี้รัฐสิพามาเบิ่งต้นผักหวานเด้อจ้า อยู่อุโมงค์ต้นไม้ละจ้าพี่น้อง หน้านี้เป็นหน้าผักหวานจ้า รอบนี้สิมาเก็บผักหวานจ้า สิเอาไปแกงใส่เห็ดขม นี่จ้า ยอดกำลังพอเก็บ แม่ลาวเก็บหลายรอบแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แล้วลาวก็ลิใบไว้จ้า ลิใบแก่มันออก นี่จ้า ลาวลิไว้ ลิแล้วลาวก็เก็บไปแกงหลายรอบแล้วจ้า มันก็เลยบ่ทันได้มียอดปานใด แต่ว่าก็พอได้แกงจ้า ว่าสิเก็บไปแกงขอนแก่นจ้าพี่น้อง บ่ทันได้หลายปานใด เพราะว่ามันหัวกะป่งแหน่ แล้วก็นี่จ้า ถ้าเฮาอยากให้มันป่งยอดเด้อจ้า เฮาก็ลิใบออกเบิดจ้า สิมีนำต้นไม้เศรษฐกิจทุกต้นจ้าพี่น้อง ลิใบมันไว้ ลิใบมันออก ให้มันป่งยอดจ้า เขาก็สิป่งยอดขึ้นมา โลละ 500-600 พุ้นเด้อจ้าพี่น้อง ผักหวาน แพงคัก เพราะว่ามันกว่าสิสั่งได้พอโลมันก็ได้หลายอยู่จ้า ขีด 2 ขีดเฮาก็ได้แกงหนึ่งอยู่จ้า อยู่สวนเฮามีเป็นหลายต้นจ้าพี่น้อง แม่ลาวหยอดไว้ บ่ทันรวม บ่ทันได้เกิดก็เป็นพันๆ พุ้นละจ้า ทันได้ป่ง ป่งเป็นบางต้น เดี๋ยวต้องรอรอบหน้าจ้า เป็นก้างนี่ แม่นเบิดต้นผักหวาน แม่ลาวก็เก็บแกงซุอาทิตย์ ก็เลยป่งนำบ่ทัน บ่ทันได้พอขายดอกจ้าพี่น้อง อีกจักปี 2 ปีจ้า ค่อยสิพอขาย ช่วงนี้ก็พอได้กิน ผู้ใดมีต้นไม้เศรษฐกิจก็เอาเม็ดผักหวานไปหยอดเด้อจ้า ในอนาคตเฮาก็สิได้ขายพร้อม แล้วก็ได้กินของเจ้าของพร้อมจ้า ผักหวานโลหนึ่ง 400-500 จ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นรัฐค่อยสิเก็บจ้า ก็สิได้ประมาณแกงอยู่จ้า หลายๆ ต้นนี่จ้า บางต้นก็สูงเนี่ย ในคลิปอาจสิบ่เห็นปานใดจ้าพี่น้อง เบิ่งแล้วสิลงมาให้เบิ่ง แกงใส่ไข่มดแดงเด้อจ้าพี่น้อง สุดยอดอาหารอีสาน นี่จ้ายอด ผู้ใดบ่เคยกินก็สิมีรสชาติหวานจ้า บ่แม่นเอาไปแกงได้อย่างเดียวเด้อจ้า ผัดลวกได้เบิดจ้าพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจ้า จ้ายอดงามคัก ยอดนี่ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ ลวกกินเป็นผักก็แซ่บจ้า อุโมงค์ต้นไม้รัฐก็ลงคลิปให้เบิ่งแล้วจ้าพี่น้อง ในช่อง ก็เลยสิบ่ได้ถ่ายอีกจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า